สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจดาด้าบ้านดีๆค่ะ ยังอยู่กับดาด้าเช่นเคยนะคะ แต่ดาด้าจะพามาโซนร่มเกล้าแล้วทีนี้ หมู่บ้านเคซีร่มเกล้านะคะ อยู่ที่ร่มเกล้า18นะคะ หมู่บ้านหลังนี้หมู่บ้านอีกบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ 17 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในโรงจอดรถของเรานะคะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนหลังคาโรงจอดรถแล้วก็เป็นไม้ซ้อนรองแล้วก็ติดไฟให้สวยงามนะคะข้างบ้านเราก็จะ เขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็น ก่อกำแพงให้นะคะ แต่ก็ยังมีช่องให้ลมกกผ่านนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้นะคะ เป็นไงคะ เป็นซี่ระแนงให้ตรงนี้ตั้งตึ้งไปเห็นปะสวยงามแน่นอนปะเดี๋ยวดาด้าพาชมภายในตัวบ้านอ่ะมาถึงภายในตัวบ้านของเราก็นี่คือนี่เลย มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นประตูอลูมิเนียมบานสไลด์นะจ๊ะ มาพบกับโซฟาของเราเป็นไงคะสีสวยมากเลยแถมไปให้เลยนะคะ ตรงนี้อ่ะพอมาส่วนฝั่งนี้เป็นไงคะ ตรงนี้เราทาสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประดับวางทีวีได้แล้วก็ชั้นนี้เราก็แถมให้ส่วนฝ้าของเรานะคะ ก็เป็นฝ้าหลุมซ้อนร่อง แล้วก็มีไฟซ่อนให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นติดไฟดาวไลท์แล้วก็โคมไฟสวยงาม luxury สุดๆ ไปเลยนะจ๊ะ เป็นไงคะภายในของเรา ว้าวมากๆเลยนะคะกระเบื้องเราปูให้ใหม่ทั้งหมดอ่ะมาพบกับโต๊ะทานข้าว4ที่นั่งแถมกันไปให้เลยค่ะ นี่ห้องน้ำชั้นแรกของเราอยู่ข้างล่างนะจ๊ะหู สวยนะคะ เป็นห้องน้ำใต้บันไดที่ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็แยกเขาเป็นสเปซขึ้นมาคือเหมือนแห้งกับเปียกเลย ชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ มาเดี๋ยวดาด้าจะพาไปชมภายในครัว โอ้โห เห็นหลังเท่านี้เนื้อที่เท่านี้ แต่เรายังมีเป็นไงคะ บาร์นั่งชิลๆได้เลยแถมเก้าอี้ให้2ตัวด้วย
Wow.
ว้าว ครัวของเรา เราปูกระเบื้องให้ใหม่ครัวตัวนี้เป็นรูปตัว L นะคะ เตาฝังฮูดดูดควันเราแถมกันไปให้เลยจ้ะซิงค์ล้างจานแล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนมุมซักล้างของเราก็ต่อก๊อกแล้วก็มีปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วภายในครัวของเราก็จะเป็นโทนสีเทาๆนะสวยมากเลย ส่วนกระเบื้อง ตรงเนี้ยเราปูให้เต็มนะ เป็นลายหินอ่อนปูให้เต็มทำความสะอาดง่ายแน่นอน มาดาด้าพาขึ้นชมชั้น2กันดีกว่าของเรานะคะ บันไดเราก็ทาสีให้ใหม่แล้วนะจ๊ะสวยงามกันไปเลยค่ะ มาพอขึ้นบันไดมานะ เจอห้องนอนตรงนี้เลยอะตรงมาก่อนนี่ห้องนอนใหญ่ห้องนอน master ว้าว ใหญ่มากๆเลยนะคะ หลังนี้แล้วก็มีระเบียงให้เราได้ออกไปอีกนะ นี่ค่ะ ระเบียงได้คอยรักของดาด้านั่นเอง ชมบรรยากาศ ตรงบริเวณด้านหน้าของเราแล้วก็พอเปิดประตูลมเย็นมากๆเลยนะคะ หน้าต่างของเราก็คือบานใหญ่กันไปเลยจ้ามาเดี๋ยวดาด้าจะพาไปชมกันต่อจ้า มาในส่วนตรงนี้หาปลั๊กไฟห้องน้ำไม่เจอเฮ้ยเฮ้ย ห้องน้ำใหญ่มากนั่นแหละจ้าเอ๋อันนี้อ่ะอยู่นี่ ห้องน้ำคือใหญ่มากเป็น feel รูปตัว L นะกระเบื้องเราปูให้ใหม่ทั้งหมดชักโครกฝักบัวอ่างล้างมือเราทำให้ใหม่ทั้งหมดเอาแอบอีกรอบนึงอ่ะจะเอะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยอ่ะนี่ห้องนอนที่สองห้องนอนนี้โอ้โห วางเตียง6 ฟุตได้สบายๆนะแล้วก็นี่อยากให้ดูหลังบ้านดูหลังบ้านตากล้องแพนหลังบ้านให้หน่อย อากาศดีมากเลยเป็นไงคะว้าวหลังบ้านของเราก็คือไม่ติดกับใครเป็นยังไงคะถ้าชมบ้านกับดาด้าแล้วชอบหลังนี้อยากดูบ้านทักเพจดาด้าบ้านนี้ดีได้เลยนะคะหรือว่าโทร 097-075-2682 ซื้อบ้านวันนี้นะฟรีไปเลยโอนไม่มีมัดจำดำเนินการให้ฟรีไม่มีรถเดี๋ยวไปรับพาไปดูบ้าน <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เยอะๆเดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ให้ลงบ้านใหม่ให้ดูอีกเยอะๆเลยสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ